เธอค้นหากล่องบรรจุภัณฑ์ในถังขยะทุกวัน แล้วไม่เอาเงินสักบาทไปใช้จ่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เมื่อถึงเวลาชำระเงินพนักงานเก็บเงินก็มีอารมณ์ดีอยู่ แต่พอเห็นคูปองส่วนลดหนาๆของผู้หญิงคนนั้น เขาก็งงไปหมด คุณจริงจังเหรอ แน่นอน แต่เพราะงานเขาก็ต้องยิ้มแย้มต้อนรับ สินค้าที่มูลค่ากว่า100 หยวน ก็ถูกสแกนทีละชิ้น และใช้เวลาสแกนนานถึงครึ่งชั่วโมง ทำให้พี่ชายที่ยืนอยู่ข้างหลังหลับคาแถว และเมื่อคิดเงินเสร็จซูเปอร์มาร์เก็ตยังต้องจ่ายเงินเพิ่ม มองดูใบเสร็จที่ยาวกว่า1 เมตร ทำให้คนรู้สึกสบายใจมาก กลับถึงบ้านแล้วเก็บสินค้าเข้าตู้เก็บของ สิ่งที่เก็บไม่ได้ก็กินเข้าไปทันที แต่พอกินไปสักหน่อยก็พบว่ารสชาติไม่ถูกต้อง ดูให้ดีก็พบว่าหมดอายุแล้ว ผู้หญิงคนนั้นโกรธจัดและเขียนจดหมายร้องเรียน แล้วส่งไปยังผู้ผลิตอาหารทันที อ้างว่าเป็นประสบการณ์การช้อปปิ้งที่น่าผิดหวัง ไม่นานหลังจากนั้นผู้หญิงก็ได้รับจดหมายตอบกลับ ภายในไม่เพียงแต่มีคูปองฟรี ยังมีจดหมายขอโทษที่เต็มไปด้วยความจริงใจ คราวนี้การที่เสียสละก็ได้ผลตอบแทนแล้ว ดังนั้นจึงรีบไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อแลกเปลี่ยน มองดูคูปองฟรีในมือของผู้หญิงคนนั้น ทำให้พนักงานเก็บเงินโกรธจนผมยาวขึ้น2 เซนติเมตร ยังเยาะเย้ยเธอว่าตราบใดที่มีเวลาก็เขียนจดหมายร้องเรียนได้ตามสบาย โรงงานมีคูปองส่วนลดมากมายเพื่อมอบให้คุณ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าผู้พูดไม่ได้ตั้งใจแต่ผู้ฟังกลับใส่ใจ ผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะพบทางทำเงิน ดังนั้นเธอจึงเริ่มเป็นนักสู้แป้นพิมพ์อยู่ที่บ้าน เริ่มเป็นนักสู้แป้นพิมพ์ สินค้าที่ดูเหมือนขยะ กินแล้วรู้สึกเหมือนกลิ่นเท้าเหม็น ไม่ว่าจะฟังดูไม่ดีแค่ไหนก็เขียนไป เมื่อเขียนเสร็จก็ใส่จดหมายร้องเรียนลงในซองจดหมายและแนบที่อยู่ ส่งไปยังโรงงานต่างๆ ไม่กี่วันต่อมาก็ได้รับคำตอบกลับ มองดูคูปองฟรีเต็มโต๊ะ หญิงสาวผิวสีตกใจจนพูดไม่ออกชื่นชมว่าผู้หญิงคนนั้นฉลาดมาก แต่คูปองมากมายเช่นนี้พวกเธอใช้ไม่หมดอยู่ดี ไม่เหมือนกับการขายในราคาครึ่งหนึ่ง มีทางใช้จ่าย แต่เมื่อคิดถึงการเปิดทางขาย คูปองฟรีที่มีอยู่ตอนนี้ไม่พอใช้เลย จึงได้ค้นหาผู้ผลิตคูปองฟรีบนอินเทอร์เน็ต พอดูที่อยู่แล้วไม่ไกลจากพวกเธอเท่าไหร่ วันรุ่งขึ้นขับรถไปถึงหน้าประตู และสามารถระบุตัวพนักงานภายในได้สำเร็จ ทั้งสองตามไปจนถึงบ้านของเขา และเสนอค่าคอมมิชชั่น 10% เพื่อหลอกล่อเขา ชายคนนั้นอธิบายว่าโรงงานไม่เพียงแต่รับผิดชอบการผลิต แต่ยังต้องทำลายคูปองที่ใช้แล้วด้วย พวกเธอจึงจับจุดช่องโหว่นี้ แอบเก็บคูปองที่ไม่ได้ใช้ไว้ หลังจากผ่านหลายมือก็ส่งมาถึงมือของผู้หญิงคนนั้น ตอนนี้สามารถพูดได้ว่ามีคูปองเพียงพอแล้ว ต่อไปก็คือวิธีการขายออกไป ทั้งสามคนแบ่งหน้าที่กันและหญิงสาวเริ่มทำการไลฟ์สด และยังคิดคำร้องที่จำง่ายๆเพื่อสิ่งนี้ ส่วนผู้หญิงก็สร้างเว็บไซต์เพื่อทำการโปรโมชั่นอย่างใหญ่โต สร้างเว็บไซต์ใหญ่โต ผู้ใช้เน็ตเห็นแล้วคิดว่าซื้อมาก็คือได้กำไรแล้ว 5305 ออเดอร์นั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และอุตสาหกรรมที่สมบูรณ์แบบนี้ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ฉันไปก็ได้คูปองฟรีอีก ในเวลาอันสั้นทั้งคู่ก็รวยเป็นล้านดอลลาร์ ฝันดีจนยิ้มตื่น แต่ผลตอบแทนสูงก็มาพร้อมกับความเสี่ยงสูง วันนั้นเว็บไซต์ของพวกเธอถูกแช่แข็งอย่างกระทันหัน มีเงินจำนวนมากที่ยังไม่ได้ถอนออกมา โอซีเว็บไซต์ส่วนตัวของผู้หญิงคนนั้นถูกแช่แข็งอย่างกระทันหัน จำนวนเงินมากมายไม่ทันได้โอนออก สถานการณ์นี้ทำให้เธอและเพื่อนสนิทกังวลมาก เธอและเพื่อนสนิท จึงรีบติดต่อกับเจ้าหน้าที่เทคนิคที่เกี่ยวข้อง ฝ่ายตรงข้ามอธิบายว่าเงินในบัญชีมีที่มาที่ไม่ชัดเจน ถ้าอยากให้ปลดแช่แข็งก็ต้องมีเอกสารพิสูจน์ แต่เงินทั้งหมดนี้ได้มาจากการขายคูปอง มันไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้เลย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการนำเอกสารพิสูจน์มาแสดง ถ้าทำแบบเปิดเผยไม่ได้ก็ต้องทำในทางลับ ทั้งคู่จึงตรงไปหาแฮกเกอร์สาวสวย แฮกเกอร์บอกให้พวกเธอสร้างเว็บไซต์เพิ่ม โอกาสที่จะถูก พยายามลดโอกาสที่จะถูกคนข้างบนจับตามอง และให้กุญแจนิรภัยกับพวกเธอ มันสามารถช่วยให้ธุรกิจของทั้งสองคนไม่ถูกโจมตีได้ แต่ข้อตกลงคือต้องได้กำไร 10% ธุรกิจของทั้งสองคนก็ค่อยๆเดินหน้าไปในทางที่ถูกต้อง พวกเขายังดำเนินการทำเอกสารหลายฉบับเพื่อสร้างเว็บไซต์ ด้วยวิธีนี้ช่องทางการขายก็ค่อยๆขยายออกไป เมื่อคูปองส่วนลดมากขึ้นเรื่อยๆเข้าสู่ตลาด ทำให้เกิดการบริโภคครั้งที่สอง พนักงานเก็บเงินงงว่าของเหล่านี้มาจากไหน โรงงานผู้ผลิตก็งงเช่นกัน การรับคืนมากกว่าการผลิตอย่างมาก สงสัยว่ามีคนพิมพ์คูปองเพื่อหากำไร หลายเดือนต่อมาเว็บไซต์ของทั้งสองคนก็ถูกปลดล็อก รายได้รวมกันเป็นจำนวนถึง5ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งสองคนดีใจจนกระโดดรำวง แต่พอคิดอีกทีว่าเงินเหล่านี้มาจากที่ไหนไม่ชัดเจน จำเป็นต้องทำให้เงินเหล่านี้ถูกกฎหมายทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือใช้เงินไปซื้อของ แล้วขายสินค้าที่ซื้อมานั้นออกไป เงินที่ได้มาแบบนี้ก็จะถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งสองคนเริ่มต้นด้วยการถอนเงินทั้งหมดออกมาทีละน้อย แต่เงินมากมายขนาดนี้จะซื้ออะไรดีนะ ผู้หญิงคนนี้โทรหาสามี ถามว่าในชีวิตนี้อยากซื้ออะไรมากที่สุด ฉันคิดว่าฉันจะซื้อลัมโบกินี นี่ยังไม่ง่ายเลยซื้อคันละสี เช่นรถบ้านแพงที่สุดยอดส่วนตัว แค่ต้องการของที่แพงที่สุด อย่างไรก็ตามไม่ได้ต้องการของที่ดีที่สุด แต่ต้องการของที่แพงที่สุด เราต้องการทุกอย่าง และยังดูแลธุรกิจอาวุธด้วย ได้ยินว่ามีอาวุธรุ่นเดียวกับจอห์น วิก ทันทีที่โยนเงินก้อนโตเต็มท้ายรถ หลังจากนั้นก็ไปทำการทดลองเด็กหลอดแก้ว กลับ มีปัญหาเรื่องการมีบุตรมาหลายปีก็เป็นความกังวลของเธอ ส่วนผู้ชายแน่นอนต้องเปรียบเทียบหลายที่ สุดท้ายเลือกนักกีฬาโอลิมปิกคนหนึ่ง คุณรับเงินสดไหม หลังจากใช้จ่ายเสร็จแฮกเกอร์ก็พบพวกเขาทั้งคู่ ถามว่าเงินในบัญชีไปที่ไหนหมด ทั้งคู่ยังภูมิใจบอกกัน ช่วงไม่กี่วันนี้ได้ล้างเงินเพื่อซื้อสินค้าแล้ว แฮกเกอร์งงเพราะด้วยวิธีการทางเทคนิคของเธอ เงินที่หามาไม่จำเป็นต้องล้างเงินเลย ตอนนี้พวกเธอทั้งสองมีงานทำแล้ว ต้องขายของที่เพิ่งซื้อมาทั้งหมด แน่นอนว่ารวมถึงปืนกลที่ซื้อมาด้วย ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ตั้งใจมองไปที่สองหนุ่มที่ถือปืน เธอไม่เพียงแต่ไม่กลัว แต่ยังกล้าหาญเดินเข้าไปพูดคุย เมื่อรู้ว่าทั้งสองเป็นสมาชิกของสโมสรปืน ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกเหมือนได้ขุมทรัพย์ ที่แท้เธอกับเพื่อนสนิทใช้เงินสกปรกซื้ออาวุธมากมาย และตอนนี้กำลังกังวลที่หาทางขายไม่ได้ สมาชิกของสโมสรเห็นว่าพ่อค้าอาวุธเป็นผู้หญิง ทุกคนเงียบไปพร้อมกันชั่วขณะ หญิงผิวสีเห็นดังนั้นจึงต้องทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ทันที เธอบอกว่านี่คืออาวุธรุ่นเดียวกับที่จอห์นวิกใช้ และการจับถือนั้นดีเยี่ยมมาก พูดจบเธอยังแจกปืนให้ทุกคนเหมือนแจกบุหรี่ หลังจากการทดสอบสมาชิกทุกคนก็พอใจ ทั้งสองจึงได้เงินอย่างมีความสุข ตอนนี้เงินก็ถูกล้างมากพอสมควรแล้ว หญิงผิวสีรู้สึกดีใจจนเริ่มเต้นรำกลางถนน โดยไม่รู้ตัวว่าการกระทำผิดกฎหมายของพวกเธอ ได้ดึงดูดความสนใจของตำรวจเรียบร้อยแล้ว ที่แท้ก็คือตอนที่พวกเธอขายคูปองส่วนลด เมื่อมันถูกนำกลับเข้าสู่ตลาดอีกครั้ง ตอนอยู่ในตลาด เจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นบางอย่าง และรายงานให้กับสถานีตำรวจทันที พวกเขาติดตามเบาะแสผ่านพนักงานเก็บเงินของซูเปอร์มาร์เก็ต และค่อยๆคลี่คลายความจริงของเรื่องนี้ หลังจากยืนยันตัวตนของผู้ต้องสงสัยแล้วก็รวบรวมกำลัง และจับกุมทั้งสองคนในเวลากลางคืน ต้องบอกว่าการทำผิดกฎหมายนั้นไม่ควรทำเลย หลังจากนั้นตำรวจได้ทำการตรวจสอบทรัพย์สินของพวกเธอ แต่ในบ้านกลับเต็มไปด้วยคูปองส่วนลดมากมาย ซื้อจีจัง และอาหารที่กำลังจะหมดอายุเต็มไปหมด ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย ส่วนสินค้าหรูที่ซื้อมาด้วยราคาแพง ก็ถูกขายออกไปหมดแล้วด้วยราคาที่ต่ำกว่า ทั้งสองคนในคุกยอมรับความผิดที่พวกเขาทำ อย่างไรก็ตามมีบางอย่างที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ การพูดออกมาอาจมีโอกาสลดโทษ ในระหว่างนั้นสามีได้มาเยี่ยม และเริ่มต้นด้วยการด่าเธออย่างรุนแรง ผู้หญิงคนนั้นโกรธมากจนขอหย่าทันที และได้หาทนายความที่ดีที่สุดในท้องถิ่นมา ทนายความอธิบายว่าเธอเพียงแค่หาช่องโหว่ของกฎหมาย ผลลัพธ์ก็เป็นไปตามที่เขาอธิบาย หลังจากผ่านการโต้วาทีหลายรอบ ศาลสุดท้ายได้ตัดสินจำคุกเธอ10 เดือน ในระหว่างนั้นหญิงสาวได้ไปที่บ้านเพื่อจัดการข้าวของของผู้หญิงคนนั้น จัดการข้าวของของผู้หญิง หมอเห็นของเหล่านี้ก็โกรธ พูดตรงๆให้รีบเอาของเหล่านั้นออกไปทั้งหมด ไม่รู้เลยว่าในกล่องเหล่านี้บรรจุ กลับเป็นเงินดอลลาร์จำนวนมากที่ทั้งสองฟอกเงินได้มา ด้วยเงินทุนนั้นหญิงสาวได้เริ่มต้นกิจการบริษัท แตกต่างจากเดิมคือตอนนี้ทำอย่างถูกต้องและถูกกฎหมาย ผู้หญิงในคุกตั้งครรภ์ บางครั้งเธอจะได้รับจดหมายจากหญิงสาว ทราบว่าทุกอย่างปลอดภัยเธอรู้สึกโล่งใจมาก เพราะได้รับการปล่อยตัวหลังจากครบกำหนดโทษ เธอกลายเป็นเศรษฐีนีในพริบตา เธอกลายเป็นเศรษฐีนีในพริบตา ผลลัพธ์นี้ทำให้คุณโกรธหรือไม่